ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาส่งสินค้า เครื่องรีดน้ำอ้อย แนะนำลูกค้า คุณแม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนนะคะแม่ตอนนี้แม่อยู่ที่
บ้านน้องหลีจ้ะ
บ้าน บ้านหนองยี่
ตำบลโชคชัย
ค่ะ
อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
อ๋อ ค่ะทำไมถามนิดนึงทำไมแม่ถึงตัดสินใจซื้อเครื่องรุ่นนี้คะ
เพราะว่าใช้แล้วเขาบอกว่ามันทนดี
เขาบอกว่ามันดี
<laughs> มันดีก็อยากได้
อ๋อ ก็เลยอยากได้
ก็เลยตัดสินใจซื้อ
แม่เตรียมอ้อยไว้รีดไหมคะวันนี้
ก็เตรียมไว้ค่ะ
อ๋อ เตรียมไว้รีดด้วย โอเคเดี๋ยวให้แม่เป็นคนเปิดเนาะ
เปิดเลย
รุ่นนี้เป็นเครื่องรุ่น เอฟ สี่ นะคะ เครื่องรุ่น เอฟ สี่ เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องก็ไม่ได้ใหม่ล่าสุดเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือ แต่ว่าแข็งแรง โดยส่วนตัวแล้วก็ชอบรุ่นนี้เพราะว่าเหนียวดีนะคะ เดี๋ยวเราเปิดรับประกันหนึ่งปีหรือถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้ตลอดจริงๆแล้วมันจะเป็นน้ำยาบางๆก่อนก็ได้นะคะ ผสมแล้วก็ว่าอันนี้มันกดอยู่เนี่ย
ไม่ทำงานอ๋อมันเป็นตัว
ไม่
safety โอ้พอดีด้วยละ
ไม่ต้องไปอะไรเขาเลยค่ะ
จับไว้
ประคองประคองไว้เฉย
เออ
เดี๋ยวเขาดึงของเขาเอง
ๆเขาจะดึง
น้ำมัน
นี่เห็นไหมคะแม่คือรอบเดียวเองแห้งสนิทเพราะจริงๆการขายน้ำอ้อยกำไรมันคืออยู่ที่น้ำถ้าเราได้น้ำเยอะก็ได้กำไรเยอะค่ะเพราะฉะนั้นการซื้อเครื่องที่มีคุณภาพก็เท่ากับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
แม่
ครับ
แห้งเลย
จับไว้แล้วก็ลำเดียวหรือเปล่าลำเดียว
อันนี้เราเราใช้ไปทั้งหมดอ้อยลำหนึ่งใช่ไหมคะแต่สับได้สอง
ครับ
นี่
เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเขาก็จะแบบว่า save save ค่าเครื่องคิดว่าเออเครื่องไม่ต้องแพงก็ได้แต่จริงๆแล้วการซื้อเครื่องที่แพงเนี่ยอ้อยหนึ่งลำได้มาน้ำเท่านี้คุ้มเนอะ
เอาหลังหลังหักหัวตีตั้งไร
ว่าสิสิเท่ทิมหนูแม่
ครับ
บัวนะ
บ่
<laughs>
<laughs> น้ำคือเขียว
ใส่แม่กันเยอะๆนะ
ถ่ายแล้ว
<laughs> ภาพละ
รสชาติ รสชาติสีดิ
อ่า
โอ้น้อยเดียวมีสาวหวานกินไม่อิ่ม
โอ้ย
บอ
เจ้าใส่น้ำแข็งหลายเจ้าอย่าใส่น้ำแข็งหลาย
ไม่ไม่ก็ต้องประมาณนี้ค่ะแม่ค่ะ
บอก บอก อ๋อ เอาเอาไปสิ
ขอบคุณค่ะ
ชิมเลย
ก็มาชิมน้ำอ้อย
ชิมชิม ดูสิ
อันนี้มาชิมน้ำอ้อยสวนลูกค้า หวานแบบ หวานไม่มาก แต่มีความหอมนะคะ
ดูด้วย
สำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวาน อันนี้ถือว่าดีเลยอะค่ะ
อ่า เชี่ยม ชิม อ้อยสิงคโปร์บ่ได้ลองมึงเนาะ อ้อยสิงคโปร์หวานบ่ลูก
ย่างอันนั้นว่า
ถ้าหวานถ้าที่ไปกินอยู่น้ำตลาดหวานก็แบบว่ามันหวานโพดเนาะถ้าหวานแบบนึงว่า เออ บางคนเขาก็บ่เปียกออกด้วยลูก อืม
ไม่
แต่ว่าสีมันอันนี้อยู่เนาะ
ค่ะ ก็โอเคนะคะ วันนี้ภารกิจในการส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยก็ เรียบร้อย
อ่า
นะคะ ดูได้จากสีหน้าคุณแม่ว่าแกท่านจะมีรอยยิ้ม
พ่อออกไปพ่อ
แม่โอเคเนาะถูกใจใช่ไหมคะ
ค่ะโอเคนะค่ะถูกใจ
ค่ะถูกใจก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องคั้นที่มีคุณภาพนะคะ แนะนำเป็นเครื่องรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะว่ากำไรของการขายน้ำอ้อยจะได้มากได้น้อยอยู่ที่ ปริมาณของน้ำ ถ้าเราคั้นได้ในปริมาณน้ำที่มากนั่นคือเราก็จะได้ขายได้เยอะขึ้น นะคะ ที่ให้ดูที่ยอดขาย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สามแก้วลูกนี่แก้วที่สี่ เปรียบเทียบว่านี่แก้วที่สี่เพราะว่าแม่กินไปแล้วเบิดแก้วหนึ่ง ตัวนี้กินแก้วหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่หรือสี่แก้ว
<laughs> ค่ะ
นี่ อันล่ำเมื่อกี้ว่าขันเลย